รับกี่ถ้วยดีเอ่ย สีสวยไหมคะ กะทิ 400 ml นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่อนถ้วยตวง ไม่ต้องเต็มถ้วยนะคะ ค่อนถ้วยตวง เปิดไฟอ่อนๆแล้วคนให้น้ำตาลละลาย แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะ เกลือชมพู 1 ช้อนชา แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อน สักถ้วยหนึ่ง ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องไฟแรง กะทิไม่ต้องให้เดือดพล่านแค่ร้อนๆพอให้เดือดขอบหม้อเท่านั้นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้มเม็ดบัวลอยแล้วก็ใส่ลงไปในกะทิที่พอเดือดนี่แหละค่ะ ตั้งน้ำเดือดแล้วก็ใส่เม็ดบัวลอยลงไปนะคะ บัวลอยมันม่วงที่เราปั้นเรียบร้อยใส่ลงไปในน้ำเดือดๆ ต้มให้เม็ดบัวลอยลอยขึ้นมานะคะ เม็ดบัวลอยมันม่วงเวลาเราต้มน้ำก็สีออกมาเป็นสีม่วงๆนะคะ ไม่ได้ใส่สีเลยนะคะ มันม่วงก็จะม่วงจริงๆเลย สีธรรมชาติค่ะ สีของมันม่วง แล้วก็ตักลงมาใส่ในน้ำเย็น เพื่อที่จะหยุดการสุกของแป้งนะคะ เขาจะได้ไม่ละลาย กะทิเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดือดแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะเอาเม็ดบัวลอยที่ต้มเสร็จ น็อกน้ำเย็นเสร็จมาใส่ในหม้อกะทินะคะ ใส่ลงไปในหม้อกะทิ ทีนี้ก็ได้แล้วค่ะ บัวลอยมันม่วงมะพร้าวอ่อน หวานกลมกล่อมกำลังดีนะคะ ไม่ต้องให้หวานมาก มีหวานแล้วก็มีตัดเกลือ ตัดเอาเกลือตัดหวานนิดนึงก็จะเป็นออกหวานและออกเค็มนิดนึง ได้แล้วค่ะ ก็จะเป็นบัวลอยมันม่วงแล้ว นี่ ไม่ต้องให้เดือดพล่านหรอกนะคะ เพราะว่ากะทิเราก็ต้มมาแล้ว ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป ถ้าใครมีน้ำมะพร้าวอ่อนก็ใส่น้ำมะพร้าวอ่อนได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ บัวลอยมันม่วง มะพร้าวอ่อน